โอ้ย ทุ่มปลายแล้วเจ้าเนี่ย ตอนนี้ทุ่มปลายแล้วเนี่ย แอปเปิลปีนี้มันนักเลยอ่ะ อืม มัน เก็บสายก็ว่าจะได้เนี่ยได้เดี๋ยวอีเนี่ย ที่มันร่วงอ่ะ เดี๋ยว ก็ว่ามีคนมาเก็บแล้วก็บอกหูนะวันนั้นยังหันนักอยู่นะ ในวันนี้หมดเรื่องอ่ะนะเหลือบักกี้แกนเองเนี่ย นี่เจ้าบนเขาเวลาหนึ่งทุ่มปลายแล้วด้วยนี่นะ มันเปิดเปิดเปิดไฟกันแล้วนะ บนเขาบ้านเฮานะคะ เดี๋ยววันผูกมาเก็บใหม่เดี๋ยววันผูกไปเก็บปุ่นนะ ลายปุ่นนะหลังเขาปุ่นนะ โดมอยู่นี่นี่ นี่ อันนี้อะไรอย่างนี้ มันไปไก่บ่ได้ละเดี๋ยวมัน จะมืดล่ำ นี่ต้นแพ้ต้นลูกแพ้ เนี่ยต้นนี้อาหารต้นนี้หนักอยู่ บึดมันมันผูกไปมาเก็บ นะ เมื่อคืนล่ะ กลัวตัวตากมันหนัก เนี่ย หันอยู่หลายแกนอยู่ ได้ไปเก็บปุ่นนะเจ้า วันนั้นเก็บได้จัดหนักนะปุ่น เออ สอเก็บที่ข้างต้นก่อนต้นหนึ่งสองสามแกนน่ะล่างข้างนั่นนะถ้ามีคนเก็บเอาไว้นะ วันนั้นยังหันหันซอยหันย่อยอยู่นะ วันนี้บ่มีแล้วว่ะ นั่นน่ะนะบ่มีแล้วอันนี้ต้นโบสคบเนอะ มันตายแล้วนะมันตัดมันนะ นะพูดนะ เดี๋ยว มันผูกไปขึ้นไปเก็บตรงปุ่น ลงไปเก็บตรงนี้กัน นะแกนน้อยเดียวนะ แกนน้อยเดียวแต่ล้ำเด้อแกนน้อยๆนี่นะ เนี่ยแกนน้อยๆจะเอี่ยล้ำเด้อจะบอกนะ ล้ำเด้อนี่นะ หวานดีนะแกนน้อยๆนะ